สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวอุปกรณ์ใช้งานนะครับ ด้านช่างบ้าง ด้านยุทธวิธี tactical หรือว่าเป็นใช้งานทั่วๆไปบ้าง นี่คือถุงมือจากค่าย Mechanix Wears นะครับ เป็นถุงมือยี่ห้อหนึ่งที่ผมเลือกใช้งานอยู่เป็นส่วนตัวนะครับ นานแล้วนะครับ หลายปีแล้ว ต่ำๆน่าจะมีประมาณ 10 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าใช้ 10 ปีแล้วมันไม่เคยพังไม่เคยเสียเลยนะครับ ผมใช้รุ่น Original นะครับ บ่อยที่สุดรองลงมาก็พวก M-Pact นะครับ M-Pact 3 อะไรพวกนี้ก็มีใช้อยู่แล้วก็ Fast Fit นะครับ โดยการวัดความใหญ่ของไซส์ถุงมือเนี่ย เขาจะใช้กลางฝ่ามือออก แล้วก็ใช้ตัวเชือกหรือว่าตัวแถบวัดนะครับ วัดอ้อมหลังฝ่ามือมาจนถึงด้านหน้าตรงนี้แล้วเอามายืดมาเป็นความยาวเป็นเซนติเมตรหรือเป็นนิ้วนะครับ แล้วไปเทียบกับชาร์ตว่าอยู่ในช่วงกี่เซนติเมตรหรือช่วงกี่นิ้วนะเท่ากับไซส์เท่าไหร่ นั้นมันเป็นความ ยาวความกว้างของฝ่ามือแบบนี้นะครับ ส่วนความยาวของนิ้วเนี่ยไม่สามารถจะวัดได้นะครับ มันจะเป็นการวัดแบบคร่าวๆเท่านั้น วันนี้ที่มาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นถุงมือใช้งานทั่วๆไปนะครับ บางคนจะเห็นในหนังในเกมอยู่เยอะ อย่างเช่นเกม Call of Duty เนี่ยคือใช้ถุงมือยี่ห้อนี้เลยนะครับ แต่เป็นสีน้ำตาลหรือว่ายังไงนะครับ โดย Mechanix เองเป็นถุงมือใช้งานที่ราคาไม่สูงนักนะครับ ถุงมือหนังบางรุ่นบางยี่ห้อนี่หลายพันเลยนะ อย่างเช่น Oaklite Assault Glove เนี่ย 3,000 กว่าบาทเลยนะครับ คู่หนึ่งเป็น polyamide carbon Kevlar ข้างบน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุสังเคราะห์เป็นหนังแท้อะไรประมาณนี้ แต่พวกนี้จะเป็น synthetic leather นะ เป็นหนังเทียมทั้งหมดเลย feeling คล้ายๆหนังนะ ดูคล้ายๆหนัง แต่ว่าใช้งานจริงๆไม่เหมือนหนัง แต่ก็จะมีข้อดีนะครับ นอกจากราคาที่ถูกน้ำหนักที่เบาแล้ว มันยังดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเล่ากัน คุยกันให้ฟังว่ามันคืออะไรนะครับ สำหรับวันนี้ที่มารีวิวก็จะมี Original นะครับทั้งหมดเลยมี Fast Fit แต่ว่าไม่รู้วางไว้ตรงไหนแล้วนะครับ โดยจะมีด้วยกันหลายสีหลายลายมาก แล้วก็จะมีไซส์เล็กสุดของผู้ชายจะเป็น small นะครับ หรือว่ามี extra small ผมจำไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าผมใช้ไซส์ small นะครับ ก็ประมาณไซส์7ครึ่งไซส์8อะไรประมาณนั้น ถ้ามันเป็นไซส์ตัวเลขนะครับ มันจะมาเป็นแพ็คแบบนี้ แล้วก็ยี่ห้อนี้ปลอมเยอะมากนะครับ แต่ทั้งหมดที่เห็นนี่คือของแท้หมดเลย เป็น original glove นะครับ อันนี้เป็น multicam สีดำก็มีนะครับ สีเขียวหมดน้ำตาลหมดก็มีนะครับ สีอื่นๆเยอะแยะนะครับ อันนี้เป็น multicam ก็จะเป็นลักษณะถุงมือที่เป็นเหมือนเป็นเสื้อกล้ามนักบาสเกตบอล ด้านบนจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ บริเวณนิ้วเองก็จะมีการตัด เว้นนะครับ ตรงนี้ ด้านล่างก็จะมีการใช้เหมือนเป็นหนังนะ แต่ไม่ใช่หนังนะครับ อันนี้เป็นวัสดุสังเคราะห์ แต่ feeling กับสีดูคล้ายหนังมากเลยเนาะ เหมือนหนังกลับนะครับ ใส่สบายนะครับ กันลื่น กันบาดมือแบบว่าจับหยิบจับอะไรเนี่ย มันตำมือมันอะไรเงี้ย ผมใช้งานมันอะไรบ้างนะครับ บางคนบอกผมใช้ใส่ยิงปืน ไม่นะครับ ผมใช้มือเปล่าๆนะ ไม่ใช้ใส่ยิงปืน ยิงปืนนี่คือใช้ยิงปืน M4 BB กันอะไรอย่างเงี้ย shotgun อย่างเงี้ย อะไรแบบเนี้ยผมอาจจะใส่เพื่อความเท่หล่อๆอะไรเงี้ย แต่ว่า ยิงปืนสั้นปืนพกใช้งานทั่วๆไปเนี่ยผมไม่ใส่นะ พวกนี้ผมใช้ใส่ทำงานนะครับ ใช้ใส่ปั่นจักรยานจับ grip จักรยานบางทีมันกระเทือนนานๆมันด้าน ใช้ทำงานหยิบยกก้อนอิฐยกก้อนหินหลังบ้านทำสวนอะไรเงี้ยนี่ไม่ใช่ถุงมือทำสวนนะ แต่ว่ามันก็ยังใช้งานได้นะครับในลักษณะนั้นป้องกันบางทีเวลาทำงานช่างขนของอะไรเงี้ย มีเสี้ยนไม้มีของคมๆมีเศษเหล็กเศษอะไรเวลาจับทำความสะอาดอะไรเงี้ยมันก็ป้องกันมือเราได้ดีนะครับ ตัว Original เป็นตัวดั้งเดิมขายดีที่สุดแล้วนะครับ จะมีสัญลักษณ์ Mechanix อยู่เต็มเลย ถ้าเป็นสีดำ covert มันจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่ซ่อนเนี่ย มันจะเป็นตัว Mechanix สีขาว บนพื้นสีดำแบบนี้ แต่รุ่นนี้ไม่ใช่รุ่น Original ธรรมดา อันนี้มันเป็น Insulated นะครับ เป็นตัวฉนวนกันความร้อน ซึ่งผมมีอยู่ 2 คู่นะ อันนี้เป็น gen หลังแล้ว gen ก่อนมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ไม่รู้อยู่ไหนหาไม่เจอนะครับ ก็จะมาเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีไซส์บอกอยู่ เป็นสีนะ เหลืองคือ small นะ มันจะมีน้ำเงิน มีแดง มีเขียวอะไรเงี้ย ต้องไปดู จะเป็น medium large อะไรเงี้ย แล้วก็ made in เวียดนามนะครับ บางล็อตก็อาจจะไม่ได้ made in เวียดนามนะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะ made in เวียดนามนะครับ แท็กมาแบบนี้นะ ห้อยมาเป็นคู่อย่างเงี้ย มันจะห้อยอยู่ในร้านนะครับ ราคาคู่หนึ่งประมาณ 900 ถึงพันนิดๆนะครับ แล้วแต่สี แล้วแต่เวอร์ชัน แล้วแต่ขนาด แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นอื่นที่ไม่ใช่ original อย่างเช่นรุ่นX4 รุ่น M-Pact พวกนี้จะประมาณ 1,300 1,600 อะไรประมาณนี้นะครับ 2,000 กว่าบาทก็มีถ้าเป็นหนังแท้สำหรับใส่เชื่อมเหล็กอะไรเงี้ย เป็นไฟ retardant นะครับ ป้องกันไฟลามการลามไฟ ซื้อจากที่ไหน ออนไลน์ Shopee Lazada มี Facebook Page Mechanix Thailand มีนะครับ ร้านอุปกรณ์ Tactical ส่วนใหญ่จะมีนะครับ ตัวนี้เป็นสีอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นสี Foliage Green เป็นสีเขียวใบไม้ มันจะออกเทาๆเขียวๆ แต่ว่าตัวฝ่ามือจะเป็นสีดำนะครับ อันนี้ก็จะยืดๆ เป็นผ้าระบายอากาศ หลักๆแล้วคือใส่ป้องกันมือ ป้องกันโดนตำโดนบาดนะครับ แล้วก็จับกระชับขึ้นมาทำสวนจับจอบอย่างเงี้ย มันจับกระชับมากเลยในคลิปที่ผมเที่ยวภูกระดึงหรือว่าทำกิจกรรมเนี่ย จะเห็นผมใส่พวกนี้อยู่ เพราะว่าจับ trekking pole จับราวบันไดปีนอะไรเงี้ย มันจะป้องกันมือโดนบาด แล้วก็ความเย็นอะไรแบบนี้ด้วย ผมไปไอซ์แลนด์ก็ใส่เจ้าตัว insulated นี้นะครับ หรือว่าภูกระดึงใน playlist ลองย้อนกลับไปดูที่ playlist ที่เขียนว่า travel นะครับ เที่ยวอ่ะ ลองเข้าไปดูได้เลย อันนั้นจะมีผมใส่ถุงมือพวกนี้อยู่นะครับ ก็คือป้องกันลม ป้องกันความเย็นอะไรพวกนี้ใช้ทำงาน ตัว Original จะมีด้วยกันหลายสีมาก เช่นเดียวกันกับอันนี้เป็น Woodland นะครับ ไหนวะ นี่นะครับ Woodland Camo นะครับ สีอื่นๆจะสีชมพูก็มีนะสำหรับผู้หญิง เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นคู่ที่ผมใช้งานอยู่แล้วยังไม่พังซะทีเดียวนะครับ จะสังเกตดูว่ามันสึกหรอ ถามว่าใช้แล้วมันพังคืออะไร ขาดที่นิ้วก่อนเลยนะครับ ที่จะขาดบ่อยๆคือนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลางจะขาดก่อน แล้วก็ตรงกลางมือ นี่นะครับ มันก็จะซีดจะอะไรของมัน ข้อดีของไอ้พวกนี้ก็คือมันโดนน้ำได้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวถุงมือเองเนี่ยไม่ใช่หนังแท้นะครับ เวลาใส่ก็คือฉีกเวลโครนี้ออกนะครับ จับห่วงนี้แล้วดึงแบบนี้ อันนี้เป็น original มันก็จะมีสายรัดแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวรัดนี้นะครับอ้อมมา หน้าตาก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาพวกนี้ออกก่อนแล้วกัน ห่วงนี้นะครับออกแบบมาใช้งานคือเกี่ยว carabiner หรือว่าตากถุงมือนะไว้ตากได้ แล้วก็ใช้ดึงได้เวลาใส่นะครับ จับอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่เข้าไปครับ บางทีมันจับไม่ถนัดเพราะมือมันใหญ่ก็เอานิ้วแหย่ไปในหัวแล้วดึงนะครับ แค่นี้นะครับเราลองขยับดู เสร็จแล้วก็รัดเจ้าตัว handcuff นะครับ หรือว่าตัวรัดข้อมือ แค่นี้นะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะที่พร้อมใช้งานแล้วนี่คือ พอดีมือผมแหละ อาจจะหลวมบ้างย่นบ้างเพราะมันยืดนะครับ มันใช้งานมานานแล้ว สังเกตดูว่าการ control ก็ค่อนข้างที่จะดี ขาวๆนี่คือปูนนะครับ เป็นคราบปูนผงปูนที่ผมใช้งานไปยกหินยกปูนมาแล้วไม่ได้ซัก ประมาณนี้ การดูแลก็ง่ายมากนะครับ ใช้แค่น้ำสบู่หรือว่าน้ำผงซักฟอกนะครับขยำขยำขยำแล้วก็ตากเลยบีบน้ำดำๆมันจะออกมาเต็มเลยนะครับ แล้วก็แขวนตากตากลมได้ ตากแดดได้ไว้ในรถยนต์ได้นะครับ ไม่เป็นปัญหาไม่อับนะครับ ขึ้นราไหมก็ไม่เคยเห็นจะขึ้นราดำๆไม่เคยนะครับ แต่อาจจะมีแบบเป็นราเป็นสปอร์นะครับขึ้นบ้างนะครับ ถ้าเกิดตากไม่แห้งสักทีเดียว จะมี tag Mechanix อยู่ ตรงนี้จะเป็น ID คือเขียนชื่อนะครับ เขียนชื่อว่าของใครบางทีใช้งานใน site หรือใช้งานร่วมกันเนี่ยมันปนๆกันมันตากอยู่แล้วไม่รู้ของใครนะแต่เขียนไว้ก็ใช้ marker เขียนปากกาลูกลื่นอะไรเงี้ยเขียนไว้จะได้รู้ว่าของเรานะครับ แค่นี้เองนะครับ อันนี้คือเป็นรุ่น Original นะครับ ก็จะมีอันนี้เป็น Multicam นะสี Multicam ส่วน Fast Fit เนี่ยจะไม่มีตัว cuff นี้มันจะเป็นแบบปลายตรงนี้มันจะอ้าๆหน่อยนะครับแล้วเวลาใส่คือจับห่วงแล้วยัดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนเป็นยางยืดตรง ข้อมือนะครับ ถอดก็ประมาณนี้นะครับ ผมใช้พังไปประมาณ 10 กว่าคู่แล้วนะครับ ซื้อใหม่ก็ซื้อแบบพวกเนี้ยมาชอบสีอะไรก็ซื้อมานะครับ ส่วนเจ้าตัว insulated เนี่ยตัวนี้นะครับ มันจะมีความต่างกันคือด้านในเขาจะบุ เป็น Polartec Fleece นะครับไว้ด้วย ซึ่งอันนี้จะเป็นเส้นใย โพลีเอสเตอร์หรือว่าเป็นเส้นใยสังเคราะห์ที่ออกแบบมาเพื่อบล็อกอุณหภูมินะครับเก็บความร้อนแล้วก็บล็อกไม่ให้ลมพัดเข้ามา ถ้าใส่ในที่ที่ไม่อากาศหนาวนะ ผมบอกแล้วว่าเหงื่อแตกเลยนะครับ ร้อนมากนะครับ แต่คือแพลตฟอร์มมันเหมือนกันนะคือเป็นลักษณะเป็น original เหมือนกัน แต่ตรงนี้จะเขียนว่า insulated นะครับ ก็คือเป็นฉนวนนั่นเอง ป้องกันความร้อนความเย็นได้นะ คือถ้าลมพัดก็จะไม่ค่อยเย็นมาก ไม่ชามือมากนะครับ ใช้ในที่อากาศเย็น ขี่มอเตอร์ไซค์ปะทะลมปั่นจักรยานปะทะลมตากฝนเนี่ยสบายเลยตัวนี้ แล้วก็เวลาใช้งานกับใกล้ๆกับความร้อนอย่างเช่น ใช้เชื่อมเหล็กใช้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เชื่อมเหล็กไม่ได้นะ โดนไฟแล้วมันละลายนะ มันไม่ใช่ไฟ retardant นะครับ แต่ว่าสมมุติว่าถ้าเกิดเราจะหยิบหม้อหยิบอะไรอย่างเงี้ย จับอะไรร้อนๆกระทะร้อนๆเนี่ยจับได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นฉนวนนะครับ บล็อกความร้อน แต่แค่ไม่ป้องกันการลามไฟเท่านั้นเองนะครับ นี่คือ insulated จะมี vent vent เป็นรูระบายอากาศ ตรงฝ่ามือก็มีรู grip ตรงฝ่ามือเป็นปุ่มยางเหนียวๆอะไรเงี้ย แล้วก็ยี่ห้อนี้นะครับ เป็น official equipment ของ พวกช่างใน F1 ด้วยนะครับ จะเคยเห็นลองย้อนไปดูภาพใน F1 ก็ได้เวลาเขาแข่งรถสูตรหนึ่งอ่ะรถแข่งเร็วๆนะครับ พวกช่างเปลี่ยนล้อรถช่างในสนามอ่ะจะใช้ถุงมือยี่ห้อนี้แหละ Mechanix มันมีหลายรุ่นด้วยใน rig ขุดเจาะน้ำมันในโรงงานบางโรงงานใช้ถุงมือยี่ห้อนี้ด้วยนะครับ มันเป็นถุงมือที่ราคาไม่แพงอ่ะ600 กว่าบาทเองรุ่นธรรมดาธรรมดาที่แบบไม่ได้วิลิศมาหราอะไรมากมาย แล้วก็พันต้นๆอะไรประมาณนี้ซึ่งก็มีให้เลือกใช้งานเยอะแยะหลากหลายขนาดหลากหลายแบบหลายสีมาก แล้วมีถุงมือทำสวนโดยเฉพาะก็มีนะครับ ของผู้หญิงถุงมือเชื่อมเหล็ก ถุงมือเยอะเยอะนะครับ ปกป้องมือนิ้ว ของคุณให้ดีนะครับ ก่อนที่จะ เสี่ยงนิ้วขาด จริงๆไม่ได้กันนิ้วขาดหรอกนะ แต่ว่าก็คือการบาดเจ็บเวลาล้มจักรยานมือถูกับพื้น อะไรแบบนี้นะครับ หยิบจับทำงานช่าง นี่คือ Mechanix Gloves นะครับ ผมชอบใช้แล้วก็แนะนำให้หาซื้อมาใช้สำหรับใครที่ทำกิจกรรม ลักษณะแบบที่ผมบอกไป ปั่นจักรยาน เดินป่าปีนเขาเล่นกีฬาอะไรแบบนี้นะครับทำงาน ช่างอะไรประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชม แล้วเจอกันใหม่episode หน้านะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.